กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ ผมนาย Jirawat สิมงาม รหัสนักศึกษา 64161113003 ระดับชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกาย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การศึกษาเปรียบเทียบอุปกรณ์ตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจที่แตกต่างกัน 3 ประเภท ในส่วนของบทนำนะครับ การศึกษาเปรียบเทียบเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจของ 3 อุปกรณ์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ผู้คนสามารถนำมาใช้ได้ในการออกกำลังกาย อย่างเช่น สายรัดหน้าอกหรือโพล่า สมาร์ทวอทช์หรือวอทช์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือหรือแอปนะครับ ในส่วนของสายรัดหน้าอกนะครับ สามารถนำค่าชีพจรมาวิเคราะห์ เพราะมีการทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์ ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และนำไปใช้ได้ในการออกกำลังกายแบบหนักๆได้ ซึ่งเห็นเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบสายรัดหน้าอกในนักกีฬาอาชีพอย่างเช่น นักฟุตบอล นักฟุตซอล หรือนักกีฬา และยังสามารถครอบคลุมถึงด้านสุขภาพ และยังได้รู้ถึงค่าอัตราการเต้นของหัวใจ ในส่วนของสมาร์ทวอทช์ สมาร์ทวอทช์เป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่ออกแบบให้เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีระบบเซ็นเซอร์ผสมผสานกับไฟ LED หรืออินฟราเรด 2. สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้และยังสามารถดูเวลา และรับการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟนได้และดูแผนที่ได้ 3. สามารถวัดค่าชีพจรได้ และยังสามารถวัดปริมาณออกซิเจนในเลือด หรือตรวจคลื่นวัดอัตราการเต้นหัวใจและตรวจจับค่า BMI ของร่างกาย ซึ่งในการตรวจวัดค่าสุขภาพต่างๆเหล่านี้จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีชนิดนี้นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ 1. เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถวัดค่าชีพจรได้โดยการวิเคราะห์จากปลายนิ้วของตัวเราเองนะครับ 2. สำหรับตรวจสอบวัดอัตราการเต้นของหัวใจของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา และยังพร้อมแสดงให้เห็นข้อมูลระดับการออกกำลังกาย หรืออัตราการเต้นหัวใจ ซึ่งเหมาะสมสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่ง จะช่วยให้คุณไม่หักโหมจนเกินไปหรือเบาจนเกินไป ปัญหาของงานวิจัย หาเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ดีที่สุดและแม่นยำที่สุดของ 3 เครื่อง ระหว่างแบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่า หรือสมาร์ทวอทช์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือ ในส่วนของงานวิจัยและเอกสารที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผลฉับพลันของการออกกำลังกายแบบพิลาทิสต่อการตอบสนองทางสรีรวิทยาของระบบหัวใจและปอด ผลการวิจัย การตอบสนองอัตราการเต้นของหัวใจ พบว่ากลุ่มที่ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจค่อนข้างที่จะคงที่ ส่วนกลุ่มที่ออกกำลังกายและหลังออกกำลังกาย มีการเพิ่มขึ้นของอัตราการเต้นของหัวใจ ในส่วนของงานวิจัย paper อังกฤษนะครับ Effect of Acute Moderate and High Intensity Aerobic Exercise on Oxygenation in Prefrontal Cortex of Male Methamphetamine Dependent Patients ผลการวิจัย การออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงแบบแอโรบิกที่ทำให้เกิดการกระตุ้นสมองด้านหน้าดีมากขึ้น ในส่วนของวัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบค่าอัตราการเต้นหัวใจในขณะพักและหลังจากออกกำลังกายระหว่าง 3 อุปกรณ์ ได้แก่ 1. แบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่า 2. สมาร์ทวอทช์หรือวอทช์ 3. แอปพลิเคชันบนมือถือหรือแอป 2. เพื่อทดสอบความเที่ยงตรงค่าอัตราการเต้นหัวใจที่ได้จากแอปและวอทช์เทียบกับโพล่า ใช้หลักการวัดความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าระหว่างขั้วไฟฟ้า ส่วนวอทช์และแอป ใช้วิธีการตรวจจับ ในส่วนของตัวแปรและสมมติฐานของงานวิจัย ตัวแปรต้น อุปกรณ์ตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจที่แตกต่างกัน 3 ประเภท ตัวแปรตาม ค่าอัตราการเต้นหัวใจ Heart Rate Max ตัวแปรควบคุม อาสาสมัครสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีจำนวน 28 คน สมมุติฐาน 1. อุปกรณ์ตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจแบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่า มีผลทำให้ค่าอัตราการเต้นหัวใจแม่นยำที่สุด วิธีการดำเนินวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร อาสาสมัครสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี จำนวน 28 คน แบ่งออกเป็น ชาย 20 คน หญิง 8 คน ในช่วงอายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปี กลุ่มตัวอย่าง อาสาสมัครสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี จำนวน 28 คน ระหว่างช่วงอายุ 18 ถึง 35 ปี วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี อายุระหว่าง 18 ปีถึง 35 ปี แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 โดยการใช้เซ็นเซอร์ติดตามอัตราการเต้นหัวใจแบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่า กลุ่มที่ 2 โดยการใช้สมาร์ทวอทช์หรือวอทช์ กลุ่มที่ 3 โดยการใช้แอปพลิเคชัน Heart Rate Plus บนมือถือหรือแอป โดยแบ่งออกเป็น 5 ช่วงการฝึกดังนี้ พักก่อนออกกำลังกาย 2. หลังจากกระโดดตบ 15 ครั้ง 3. หลังจากกระโดดตบ 2 นาที 4. หลังจากกระโดดตบเซต 2 15 ครั้ง 5. หลังจากพักกระโดดตบ 2 นาที เครื่องมือที่ใช้วัดอัตราการเต้นของหัวใจ 1. เซ็นเซอร์ติดตามอัตราการเต้นหัวใจแบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่า 2. สมาร์ทวอทช์หรือวอทช์ 3. แอปพลิเคชันบนมือถือหรือ Heart Rate Plus หน่วยการวัดอัตราการเต้นหัวใจ ผลการทดลองและอภิปราย รูปที่ 1 ค่าเฉลี่ยอัตราการเต้นหัวใจหลังจากกระโดดตบ 15 ครั้ง ซึ่งการเปรียบเทียบค่าอัตราการเต้นหัวใจระหว่างโพล่ากับวอทช์และโพล่ากับแอป ค่าความแตกต่างระหว่างโพล่ากับวอทช์กระจายออกนอกบริเวณพื้นที่เส้นต่างค่าเฉลี่ย ซึ่งกระจายได้ผิดปกติ หาค่าความแตกต่างระหว่างโพล่ากับแอป กระจายอยู่ในบริเวณพื้นที่เส้นผลต่างค่าเฉลี่ย กระจายได้ปกติ เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างของอัตราการเต้นหัวใจวอทช์และแอป เทียบกับค่าอัตราการเต้นหัวใจของโพล่า แสดงในรูปแบบเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงดังนั้น ดังนั้น วิจัยนี้สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกใช้อุปกรณ์ประเมินอัตราการเต้นหัวใจได้ วอทช์อาจไม่เที่ยงตรงสำหรับการวัดในขณะออกกำลังกาย ส่วนแอปมีความเที่ยงตรงในขณะพัก แต่ไม่สะดวกในการพกพาและการใช้งานรูปแบบการออกกำลังกาย ตารางที่ 1 ตารางแสดงค่าทางสถิติอัตราการเต้นหัวใจแบบ Repeated Measures ANOVA อัตราการเต้นหัวใจ ค่าเฉลี่ย โพล่าวัดได้ 102 วอทช์วัดได้ 77 แอปวัดได้ 97 ซึ่งเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจแบบโพล่าสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางค่าฟรีดแมน ค่าสูงสุด โพล่าวัดได้ 125 วอทช์วัดได้ 82 แอปวัดได้ 119 ซึ่งค่าสูงสุดเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบโพล่าสูงสุดอย่างมีนัยสำคัญทางค่าฟรีดแมน ค่าต่ำสุด โพล่าวัดได้ 87 วอทช์วัดได้ 72 แอปวัดได้ 70 ซึ่งค่าต่ำสุดเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจแบบแอป ซึ่งต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางค่าฟรีดแมน นัยสำคัญทางค่าฟรีดแมนคือ การทดสอบทางสถิติที่คล้ายกับการวัดซ้ำแบบพาราเมตริกอโนวา ใช้เพื่อตรวจสอบความแตกต่างในการวัดหาในการทดลองหลาย ๆ ครั้ง พบว่าอัตราการเต้นหัวใจ ค่าเฉลี่ย ค่าสูงสุด และค่าต่ำสุด เครื่องที่วัดอัตราการเต้นหัวใจดีที่สุดคือโพล่าอย่างมีนัยสำคัญ สรุปผลการวิจัย การฝึกด้วยโปรแกรมการฝึกหลังจากกระโดดตบ 15 ครั้ง ระหว่าง 3 เครื่อง ซึ่งเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบสายรัดหน้าอกหรือโพล่ามีความแม่นยำและคงที่ดีที่สุด กิตติกรรมประกาศ และขอขอบคุณงานวิจัยดีๆของคุณเฉิน คุณเกา และคุณโจ คุณกิตติชัย คุณอัมพิกา และคุณวีรวัฒน์ คุณภัทราภรณ์ คุณอาภาภรณ์ และคุณอาทิตย์ และขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ธัญวัฒน์ หอมสมบัติ ผมขอจบในการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ